เปล่าเนี่ยผม นะ ผ่านไปแล้วเนาะโอ้ผ่านไปแล้วอ้าวเชิญใจโยมเป็นห่วงเป็นห่วงเวลาเราไปนั่งฟังแล้วไม่ต้องลุกนะโยมนะเออเข้าห้องลงห้องน้ำให้มัน สบายสบายวันนี้มากันแบบยิ้มแย้มแจ่มใส นะเออวันนี้เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อสถาบันการศึกษาหมู่บ้านเราตำบลเราลูกหลานจะได้มีเออโรงเรียนที่ดีๆเจริญเจริญมีอุปกรณ์การเรียนการศึกษาทันสมัยคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตยูทูบเน็ตเร็วอะไรเนี่ยนะพูดเขาไม่เป็นหรอก แต่ใช้โทรศัพท์พังไปห้าเครื่องแล้วยูทูบ ทุบมันพังหมดมันร่วงไม่ใช่ไหล เออสมโพธิสมโพธิสมโพธิกำเนิดนี่ถ่ายวิดีโอเขาไว้เดี๋ยวตั้งหลักตั้งใช้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปออกอีป้อเอาไปแดกที่ตรงไม่ยุ่งเลย <laughs> เออนี่ตลกนะพูดกันไปเพราะตอนนี้บรรยากาศจะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเออน้ำแข็งนะจ๊ะคุณแม่ เป็นห่วงน้ำแข็งอาจารย์ประทีปบอกว่าเป็นห่วงน้ำแข็ง สามจุดสี่จุดกระจายไปเยอะๆน้ำแข็งเนาะอยู่ตรงไหนมีใช้ตรงนั้นมีตรงไหนกินตรงนั้นเนาะเออเอาช่วยกัน อดีตกำนันเงินก็เอาช่วยกันมีมากันเยอะแยะวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุการพระป่าทุกกองนะจ๊ะ พระป่าทุกกอง มากัน ในความอบอุ่นมันจะเกิดขึ้น โรงเรียนเราก็เป็นสถาบันหนึ่งที่ สร้างลูกศิษย์ได้ดีได้ดีจนเป็นนายเออนายทหารนายตำรวจเป็นข้าราชการเป็นเศรษฐีพ่อค้าแม่ขายรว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 ยวันนี้ประธานใหญ่ทอดผ้าป่า ก็ศิษย์เก่าวัดขวางเรานี่ก็ได้เป็นผู้การอยู่ในสำนักราชวัง พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บดิษฐ์ นะ หรือคุณจิ๊คุณจิ๊ก็จะมาเป็นประธานพร้อมทางคณะตำรวจนายตำรวจราชวังก็มากันเยอะเนาะมากันเยอะนะคุณจิ๊ว่าเราเรียกว่า คุณจิ๊นะก็ ให้ ความสนับสนุนเต็มที่ บอกพออุ้มมีอะไรขาดเหลือ อาจารย์ประทีป คุณ มานะภูมิผลกรรมการจะมีอะไรก็บอกเล่าขานไป โอ้บ้านเราโรงเรียนเรา เราจบจากนี่ไปได้ดีได้ดีไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนนะหรือจะเจ้าก็ไม่ลืมแล้ว ก็มาพูดปุ๊บปุ๊บช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ต้องช่วยเนาะ
หมดไปแล้วตา
บ้านเราเอา โยม ทานให้เต็มที่เลยนะโยมนะเออวันนี้ วันนี้เป็นวันดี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 
พอแล้วตา พอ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 
ดีหลายดีห้าดีเลย อ่า ลงทานมากันมากมายสิบหมู่บ้านผู้ใหญ่
โอ้ร้อน
สิบอบต สิบหมู่บ้านสิบอสมสิบหมู่บ้านนะ หรือกรรมการกรรมการทุกหมู่บ้านตำบลบ้านไร่นะตำบลนิ้วงามก็มานะเมื่อกี้เห็นเจอ แถวเขตอำเภอเมืองอำเภออำเภออำเภอบางกระทุ่มอำเภอสามงามก็มากันหลายๆตำบลกันนะเอาถ้าทางโน้นจะใช้ จะใช้เสียงก็บอกมานะเมื่อกี้เลขาอาจารย์ราชัน ก็มาประกาศประชาสัมพันธ์ว่า นะ วันนี้ห้าร้อยกิโลลูกชิ้นยังไม่ออกมั้ง จะออกตอนบ๊ายบาย
จานจานเขาเริ่มแล้ว
อ่ะเริ่มมานะบอกว่าเริ่มแล้วตอนนี้เราก็จะ
ออกไปแล้วประมาณร้อยโล
เออ เออออกไปแล้ว ตอนนี้ก็จะปิดเสียงนะโยมทานกันแล้วไปที่โน่นเลยนะโยมนะตอนนี้จะเริ่มเทศแล้วเริ่มเทศแล้วนักร้องจะออกแล้ว